นี่ค่ะ <laughs> กินทุกอย่างค่ะว่าแต่ทำเอง แบบกินอะไรก็ทำเอง
ตั้งแต่ฉลองคริสต์มาสนะคะ แล้วก็มาปีใหม่ยังไม่ได้กินอะไรแซ่บๆ ก็เลยจัดการลวกขนมจีนนะคะ แล้วก็จะตำส้มตำในหัวนี่มีแต่เมนูค่ะ แล้วก็จะทำยำวุ้นเส้นด้วยนะคะ ใส่หมูสับใส่ไก่ยอนะคะ จัดการตำพริกตำพริกเพื่อจะทำโอ้ยน้ำลายจะใหญ่จะย้อย <laughs> นี่ค่ะน้ำยำเสร็จเรียบร้อยก็มันตำบักส้มตำบักหุ่ง <laughs> ตำบักส้มปะนะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ควัดลงจานเลยค่ะแซ่บๆกินให้สะใจไปเลยค่ะ ทั้งส้มตำทั้งยำนะคะ เสร็จเรียบร้อยจัดใส่จาน มีไข่ตุ้มด้วย ขนมจีนด้วยนะคะ แล้วก็มียำด้วย แล่นเข้าห้องน้ำแท้ๆค่ะบาดนี้โอ้ยน้ำลายย้อยมา
นี่ค่ะ <laughs> กินอะไร ไหนดูดิ กินอะไรได้ อะไรล่ะลูกหืม แล้วยังไงแม่จะได้กิน นี่ แม่จะนั่งตรงนี้ นะ เดี๋ยวดิ อิตู้ดอกโชนสัตว์ แม่ให้กินอิ่มแล้วเนี่ย นี่แม่มาไม่เตเฮียชิดชิดหืม สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ โอ้โห ปีใหม่ ปีใหม่ไปจัดงานบ้านโมนะคะ ไปจัดบ้านเพื่อนก็ กินแต่อาหารที่มันบะเผ็ดบะแซ่บเนาะคุณนี่ก็ต้องแบบ หลังเทศกาลมาจัดจังสิละค่ะมันจึงแซ่บมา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 ตำส้มแซ่บๆค่ะคุณนะอุ้ยคุณนะคุณนะคุณนะ ยำค่ะ อยากทั้งยำทั้งส้มตำนะแห้งรวยรวย เดินทางกลับบ้านเฮาแล้วเหรอเนาะ เออไม่ใช่สิ อ่ากลับจากบ้าน ไปทำงานเนาะ พี่ชายคนหนึ่งก็กลับบ้านนะคะ กลับบ้านครอบครัวพี่ชาย พี่สาวกลับบ้านไปหาแม่นะคะ อยากกลับ <laughs> อยากกลับทุกเทศกาลเลยคือคนจะโอ๊ยมาอยู่ไกลแท้เนาะ อืมแซ่บๆเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อยากอย่างไรอย่าง เดี๋ยวกินยำ <laughs> กินยำจากบาทกันนะคะ กินยำก่อน ตักส้มตำแล้วก็อยากกินยำมาแล้ว อยากสุยาง นี่แหละ ของแซ่บ ยำวุ้นเส้นเอา อืม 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 ยำวุ้นเส้นโบราณ ไม่ได้ใส่ถั่วทุกคน <laughs> อร่อยมากใส่แต่กุ้งใส่หมูสับใส่ ไก่ยอ ไก่ยอเยอรมัน มีทุกอย่างค่ะว่าแต่ทำเอง แบบกินอะไรก็ทำเองอืม อืม แบบ โอ้โหโอ้โห ตำบักหุ่งก็จะค่ะ ชิมก่อน ตามตะโดดลูกสาวก็มา ลิลลี่ก็มากวนโอ้ยทุกคนจ้ะ นี่ อืม แซ่บ ปลาร้าจากบ้านเรา อืม ฟิน ได้กินแซ่บๆเนาะ อืม อืม ยำอร่อยมาก อืม อืมแซ่บ โอ้ยแซ่บ ตำเองแซ่บเอง เขาเรียกว่า กินให้สมอยาก อืม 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 อื ฮ่าฮ่าฮ่า ไปกินกับเพื่อนฝรั่งมันก็ไม่แซ่บแบบนี้แล้วเนาะทุกคนเนาะ ถ้าไปจัดแซ่บๆอย่างให้เพื่อนฝรั่งชิมนะคะก็มาจัดอยู่บ้าน เดี๋ยวปีใหม่จะจัดอยู่บ้าน จัดแนวแซ่บๆ อืม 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 แซ่บ นี่ไข่ต้มใส่แม็กกี้ แซ่บๆแบบนี้เข้มข้น จะไปดูทีวีแล้ว <laughs> ไปแล้วไปแล้วทุกทุกคน อืม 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 ยำก็แซ่บ ตำบักหุ่งก็แซ่บ อืม อืม แซ่บมาก อืม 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 กินข้าวให้อร่อยนะคะแซ่บๆค่ะทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย